ตอนนี้คุณอยู่กับบ้านสิบของแก้ว แก้วจะพาคุณผู้ชม มารับชมการต่อสู้โหมดจัดอันดับ แก้วจะตีให้ชมแปดตา มาดูกันว่าแก้วจะอยู่ในโซนเลื่อนชั้นหรือไม่ เราไปดูที่มาของเราก่อนครับ ประวัติลีกครับเราได้ เลื่อนลีกมานะครับตั้งแต่ลีกคนเถื่อนห้าเลื่อนไปลีกคนเถื่อนหกนะครับแล้วก็ตอนนี้เลื่อนมาเป็นลีกพลธนูเจ็ดเนาะเดี๋ยวแก้วจะพาชมนะครับมาชมการตีแปดตา โดยสูตรที่ใช้นะครับเราใช้สูตรมังกรโคลนบอลลูนเลยครับสูตรนี้เป็นสูตรที่แก้วภูมิใจนำเสนอเลยครับแก้วคิดขึ้นมาแล้วก็เอาไปใช้ตีมากๆเลยครับเดี๋ยววันนี้จะได้ดูกันว่าเจอบ้านสูงกว่านะครับเราจะคว้าสามดาวได้ทั้งหมดหรือไม่ตอนที่ใช้นะครับเราจะใช้ลาวากับบอลลูนครับเพื่อที่จะเอาไปเป็นตัวแท้งให้เรือเหาะเนาะเราจะเข้าไปโจมตีด้านในแล้วก็ใช้มังกรนะครับเอาไปสิบตัวน้ำยาที่ใช้นะครับเราใช้น้ำยาโคลนเอาไปสามขวดบ้านหนึ่งขวดแล้วก็ถังแคนครับเป็นบอลลูนเจ็ดตัวเพื่อที่จะเอาไปโคลนนั่นเองแล้วก็มีน้ำยาแช่หนึ่งขวดเรือเหาะเนาะส่วนผู้กล้าครับเราใช้ควีนไปกับลูกธนูยักษ์และตุ๊กตา action figure ส่วนเจ้าชายนะครับแก้วเอาไปกับ หุ่นเชิดลูกสมุนและมงกุฎมืดมิดนะครับสามารถเปลี่ยนได้นะครับไปใช้ ก็หนึ่งได้เลยนะครับทั้งหมดเนี่ยเปลี่ยนได้หมดเลยจะใช้ลูกแก้วทมิฬก็ได้นะครับหรือใช้กางเกงเหล็กกาก็ได้แต่แก้วอยากใช้มงกุฎมืดมิดนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าแก้วจะเก็บสามดาวได้หรือไม่ เราเจอบ้านหลังแรกนะครับเป็นบ้านสิบเอ็ดก่อนเลย เราจะเข้าไปนะครับก็หาโซนเลยนะครับว่าโซนไหนนะครับที่เป็นโซนอาวุธหนักเลยนะครับแก้วมองดูนะครับด้านซ้ายเป็นสารวาเส้นเดียวด้านขวานะครับเป็นสารวาหลายเป้าหมายแบบนี้เราควรที่จะเข้าที่สารวาเส้นเดียวก่อนเพราะมันค่อนข้างที่จะหนักเลยการเข้าไปนะครับเครื่องกดอากาศเป่าแบบนี้นะครับเราเข้าตรงกลางได้ฉะนั้นเรายิงป้อมพูไปนะครับแก้วคิดว่าเรายิงป้อมพูป้อมล่างสองป้อมไปนะครับได้จะดีแก้วก็ปล่อยควีนลงไปด้านล่างครับและยิงไป ได้ป้อมพูมาสองป้อมนะครับแล้วก็เราเข้ากันครับตรงนี้ เราใช้มังกรลงไปก่อน แล้วเราปล่อยบอลลูนลาวาลงไปนะครับเราใช้เรือเหาะเข้าไปนะครับเรือเหาะก็จะพุ่งไปที่บ้านนะครับลาวาก็จะเป็นตัวเช็คกับดักนั่นเองลืมปล่อยเจ้าชายนะครับปล่อยลงไปเลยเรือเหาะจะเข้าไปนะครับแก้วใช้น้ำยาโคลนลงไปสามขวดปล่อยยาบ้าลงไป แล้วก็แช่ไปที่สารวาหลายเป้าหมายนะครับเพราะมันสามารถที่จะโจมตีบอลลูนของเราได้หลายเป้าหมายเลย แล้วเราเข้าไปนะครับก็โจมตีอาวุธด้านในพังลงไปหมดแล้วที่เหลือก็มาดูกันครับว่าเราจะเก็บสามดาวได้หรือไม่ ส่วนท่าไม้ตายของเจ้าชายนะครับคุณผู้ชมไม่ต้องรีบใช้นะครับไว้ใช้จังหวะสำคัญครับเวลาที่โดนสารวัตรเส้นเดียวจี้มาหรือโดนอาวุธหนักลุมยิงนะเราก็ค่อยเสกหุ่นเชิดลูกสมุนออกมา ดูทรงแล้วนะครับเราน่าจะได้สามดาว แล้วผู้ชมดูนะครับเราเหลือทหารเยอะมากๆเลยครับเราเหลือมังกร เกือบเกือบสิบตัวผู้ชมเป็นไงสุดนี้โหดไหมสุดที่แก้วภูมิใจนำเสนอเลยนะครับใครที่อยู่บ้านสิบต้องลองสุดนี้นะแก้วเล่นแล้วดีจริงเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้แก้วจะคว้าสามดาวทุกตาได้หรือไม่กับการใช้สูตรนี้นั่นเอง โอเค เราก็คว้าสามดาวมาได้นะครับได้มาสี่สิบถ้วยเลย เดี๋ยวเราไปดูกันต่อคุณผู้ชม ก็แก้วจะซื้อฐานแคนครับโดยใช้เค้กปราสาทแคนแล้วเราไปโจมตีในตาที่สองกัน ตอนนี้เราอยู่อันดับที่สี่สิบเอ็ดนะยังไม่เลื่อนหลีกนะเราจะบ้านนี้นะครับเป็นบ้านสิบเอ็ดที่รีบขึ้นบ้านนะครับได้จะเป็นสายรีบเนาะก็เราดูเครื่องกวาดอากาศครับว่าเป่ายังไงแบบนี้เนี่ยถ้าเป็นไปได้นะครับผู้ชมโจมตีเครื่องกวาดอากาศจะดีที่สุดเลยป้อมพูไม่ต้องสนใจ แก้วคิดว่าแก้วจะลองโจมตีเครื่องกวาดอากาศนะครับก็จะ ลงไปด้านล่างครับโจมตีที่เหมืองก่อนเลย แล้วก็เข้าไปนะครับเราเข้าโซนป้อมมีสีด้านซ้ายได้ โอเคแก้วจะลองเล็งไปนะคุณผู้ชม ไม่รู้ว่าจะแม่นไหม เราใช้ควีนลงไปตรงนี้โอเคเราได้เครื่องกวาดอากาศสองป้อมเลย แล้วก็ป้อมผู้อยู่ลึกนะฮะฉะนั้นเราปล่อยมังกรลงไปก่อน ถ้าป้อมผู้อยู่ลึกเราจะปล่อยลาวาทีหลังเนาะ แล้วก็บอลลูน เรือเหาะเจ้าชาย โอเคทางแค่ออกมานะครับเป็นเตาหลอมไม่กลัวอยู่แล้วนะครับควีนเข้าไป มียักษ์ใหญ่ใจแอนเป็นตัวแทนครับมัวแต่ดูด้านล่างอย่าลืมปล่อย น้ำยาโคลนลงไปนะครับใช้ยาป้าเราแช่ไปที่ป้อมโจมตีแบบ splash damage ครับหรือโจมตีแบบกระจายซึ่งไม่มีเนาะแล้วก็เลยแช่ไปที่ป้อมพูเลยควีนจะเข้าไปนะครับแล้วก็เจ้าชายจะลงมาแล้วก็จะลงไปด้านล่างครับไปด้านขวา พอเราเข้าไปนะครับก็จะไปที่ป้อมพมดกันครับด้านขวายังเหลือหอคอยระเบิดครับซึ่งมันโจมตีภาคพื้นดินและป้อมธนูครับเป็นเลเวลหนึ่งเลยนะครับก็เราเจอสายรีบนะครับก็สบายใจเลย ได้สามดาวแบบชิวๆโอเค ก็เรือด้านล่างนะครับเป็นกระต๊อบก่อสร้าง เราก็คว้าสามดาวมาได้เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย มาชมกันต่อคุณผู้ชมเดี๋ยวแก้วจะโจมตีต่อไปนะครับก็จะ เป็น ไม้ที่สาม ของการโจมตีบ้าน หลังนี้นะครับเดี๋ยวเราโจมตีกัน โอเค เราเจอบ้านนี้นะครับก็เป็นบ้านที่โหดขึ้นมาหน่อยแต่ผู้กล้านะครับยังไม่ค่อยโหดเท่าไหร่จะเห็นว่าสารวาเส้นเดียวนะครับอยู่ด้านซ้าย และด้านขวานะครับเป็นสารวาหลายเป้าหมายเราจะเข้าที่เส้นเดียวก่อนครับเพราะว่ามังกรจะไม่ชอบแล้วก็เครื่องกวาดอากาศครับเป่าไปด้านขวาด้านซ้าย เรายิงเครื่องกวาดอากาศก็ได้นะครับป้อมพุกก็น่าจะได้นะแกจะลองยิงไปนะครับให้โดนสามป้อมสี่ป้อมเนี่ยไม่รู้ว่าได้ไหมแก้ปล่อยลงไป โอเคได้ป้อมพุมานะครับถือว่าดีเลยเหลือป้อมพุด้านในนะครับมันอยู่ลึกฉะนั้นเราจะปล่อยมังกรลงไปก่อน แล้วก็ใช้ลาวา บอลลูนเรือเหาะเข้าไปปล่อยเจ้าชาย แล้วก็เตรียมใช้น้ำยาโคลนลงไปนะครับทางแคนเป็นธนูนะเอามาเยอะเลยนะครับน่าจะกันมังกรไฟฟ้าเราใช้น้ำยาโคลนลงไปนะครับแต่ว่าเจอทอร์นาโดนะครับเราใช้ยาป้าเราแช่ไปที่ป้อมสารวัตรหลายเป้าหมายแล้วก็ป้อมอินทรีเลย ก็เข้าไปต่อ แล้วก็พังตรงกลางได้เจ้าชายยังมีท่าไม้ตายอยู่นะครับก็เก็บไว้ก่อนส่วนใหญ่ถ้าเป็นบ้านแบบนี้เราก็มักจะไม่ได้ใช้ท่าไม้ตายเจ้าชายนะครับ เจ้าชายก็จะสบายบือสะดือโบเลย เราก็จะไปด้านขวากัน ด้านขวาครับเดือยักษ์ใหญ่ใจแอนครับที่จะเข้าไปอย่างช้าๆนะครับก็เป็นตัวแทงให้กับควีนไม่อยู่แล้วนะครับจะบอกว่าเป็นตัวแทงให้กับควีน เพื่อความเร็วนะครับเราเสกหุ่นเชิดลูกสมุนมาเลยนะครับเพราะการแข่งขันในโหมดจัดอันดับนะครับเราจะวัดกันที่เวลาโจมตีนะครับถ้าหากว่าได้ดาวเท่ากันนะครับใครตีเร็วกว่าก็จะได้ ก็จะได้อยู่อันดับสูงกว่านั่นเองฉะนั้นคุณผู้ชมต้องรีบจบเกมนะครับเพื่อที่จะทำเวลาให้ไวที่สุดเลย แก้วก็ได้มาสามดาวสี่สิบถ้วยนั่นเอง เราไปลุ้นต่อนะครับในตาที่สี่ปักคุณผู้ชม แก้วเริ่มเบอร์เบอร์แล้วนะครับนี่เราอยู่อันดับที่ยี่สิบสี่แล้วนะครับก็จะอยู่ในโซนเลื่อนชั้นแล้วนะครับผู้ชมถือว่าดีเลยแต่ว่าแก้วตีวันพุธที่ยี่สิบสองครับทำให้ อ่าบางคนยังไม่มาตีเนาะเรายังวัดไม่ได้นะครับเพราะว่าโซนนี้มีแต่บ้านสิบเอ็ดเราเป็นบ้านสิบนะครับการที่ป้องกันก็ยากเลย เจอบ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านที่จัดมาแก้วมองว่าไม่ดีนะเพราะสารวัตรเส้นเดียวนะครับอยู่ในขวาสองป้อมเลยเดี๋ยวแก้วจะตีให้ดูนะครับว่าทำไมมันไม่ดี ก็แก้วจะเข้าไปนะครับแก้วคิดว่าโจมตีป้อมพุกกับเครื่องกวาดอากาศครับได้เลย แล้วก็จะปล่อยควีนลงไปตรงนี้คุณผู้ชมต้องกะหน่อยเนาะแก้วปล่อยลงไปนะครับแล้วก็จะยิงไปที่เหมืองทองคำโอ้ไม่ได้เครื่องกวาดอากาศมาคุณผู้ชม แก้วต้องเข้าเผชิญหน้าเครื่องกวาดอากาศคุณผู้ชมแล้วปล่อยลาวา มังกรบอลลูนเรือเหาะเจ้าชาย เราแช่ไปที่เครื่องกวาดอากาศเลย แล้วเราไปต่อนะครับเรือเหาะจะเข้าไป เราจะโคนไปที่ป้อมอินทรีเลย บอลลูนก็จะไปที่ป้อมอินทรีครับเราใช้ยาป้าเราได้สารวามาหมดแล้วนะครับถือว่าดีเลยจากนั้นครับด้านซ้ายมีควีนเฝ้าฐานอยู่นะครับโจมตีบอลลูนอย่างชิวๆเลยนะควีนของเรานะครับพยายามที่จะขึ้นไปแต่ก็ไม่มีนางฟ้าหรือยูนิคอร์นนะครับทำให้เลือดก็จะหมดนั่นเอง โอเคมังกรจะขึ้นไปนะครับเจ้าชายไปด้านบน แกคิดว่าเราใช้ท่าไม้ตายเจ้าชายเลยก็ได้เนาะ จะได้เสก หุ่นเชิดลูกสมุนมาช่วย มังกรไปต่อนะครับด้านล่างก็จะขึ้นไปนะครับเคลียร์ด้านซ้ายบ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านรีบขึ้นบ้านนะครับเดี๋ยวนี้มีแต่คนนิยมเล่นสายรีบขึ้นบ้านเนาะคุณผู้ชม ก็ด้านซ้ายนะครับมังกรจะเข้าไป แล้วก็จะโจมตีกัน โอเคทางฝั่งของเจ้าชายนะครับก็จะลงมา แล้วก็จะโจมตีด้านซ้ายนะครับเราก็จะได้หอคอยระเบิดนะครับด้านซ้ายเหลือสิ่งก่อสร้างเป็นสิ่งก่อสร้างที่ ไม่สามารถโจมตีได้นะครับก็เลยทำให้เราสามารถที่จะคว้าสามดาวมาได้ โอเคเราผ่านมาครึ่งทางใช่ไหมคุณผู้ชม เรา ผ่านมาครึ่งทางครับเรายังไม่พลาดเลย ก็บ่งบอกได้เลยนะครับว่าสูตรที่ใช้นะครับมันทรงพลังแค่ไหนเรามาชมกันต่อนะครับบ้านหลังนี้นะครับเป็นสารวาหลายเป้าหมายสองป้อมเลยนะครับแต่ป้อมอินทรีอยู่ด้านล่างแยกไว้อย่างชัดเจนนะครับแบบนี้จะเข้ายังไงแก้วจะเข้าที่ป้อมอินทรีก่อนครับและเครื่องกวาดอากาศมันเป่าเข้าหากัน แก้วไม่ค่อยชอบบ้านที่เอาป้อมเครื่องกวาดอากาศเป่าเข้าหากันนะครับเพราะว่าเราเล่นมังกรครับด้านไหนก็เจ็บเหมือนกันฉะนั้นเราจะโฟกัสไปที่การยิงเครื่องกวาดอากาศก่อนเลยแก้วก็ปล่อยควีนไปด้านซ้ายนะครับแบบนี้ น่าจะไม่โดนคุณผู้ชมโดนเครื่องกวาดอากาศไหมไม่โดนนะครับคุณผู้ชมก็พลาดเป้าเนาะเราปล่อยลาวาลงไปนะครับแล้วใช้มังกรเรือเหาะบอลลูนเจ้าชายลงไปนะครับแล้วก็จะใช้ยาแช่นะครับไปที่เอ็กโบเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเรือเหาะจะไปไม่ถึงด้านในเราใช้น้ำยาโคลนลงไปนะครับก็จะโคลนลงไปด้านในนะครับต้องระวังนิดนึงเพราะเราโดน เครื่องกวาดอากาศพัดมานะครับเราไม่ได้ป้อม สารวาด้านขวาคุณผู้ชมอาจจะงานเข้าได้แก้วเก็บท่าไม้ตายของเจ้าชายไว้ก่อนละกัน แล้วก็เจ้าชายนะครับเลื่อนลดลงไปเพราะว่ามังกรไฟฟ้านะครับยิงมา เราไปต่อนะครับมังกรอยู่ตรงกลาง เราเจอกับสารวาหลายเป้าหมายเจ้าชายนะครับอยู่ตรงกลางไหวไหม แก้วคิดว่าเจ้าชายนะครับจะ ต้องใช้ทำไมตายหรือเปล่าแก้วใช้เลยละกันเพื่อเสกหุ่นเชิดลูกสมุนนะครับมาเป็นตัวแทงเรายังมีควีนกับยักษ์ใหญ่ใจแอนอยู่นะครับที่เข้ามากลางฐานได้เพราะบ้านนะครับเป็นบ้านแบบไม่ใช่สารวาเส้นเดียวนะครับทำให้ยักษ์ใหญ่นะครับมันเลื่อนลงลงชานะครับแล้วก็ไปต่อได้ นี่คือข้อดีเลยนะครับเวลาเราเจอ ลาวาหลายเป้าหมายนะครับและว่าหลายเป้าหมายกับเส้นเดียวต่างกันยังไงนะครับคือเส้นเดียวเนี่ยมันจะยิงแรงนะครับยิงทีละตัวมันจะยิงมังกรฐานตัวใหญ่ๆได้นะครับผู้กล้าเนี่ยดีเลยแต่มันจะแพ้ทางพวกบอลลูนนะครับเพราะบอลลูนมีหลายตัวก็จะโจมตีสารวาเส้นเดียวได้แต่ว่าสารวาหลายเป้าหมายนะครับบอลลูนจะแพ้ทางเพราะว่ามันโจมตีได้หลายเป้าหมาย แต่ว่าพวกผู้กล้าพวกมังกรเนี่ยจะชอบนะครับเพราะว่ามันจะไม่หนักนั่นเองอันนี้คือการเล่นของมังกรเนาะ ก็มาได้สามดาวกัน โอเค เดี๋ยวเราไปต่อนะครับเป็นตาที่หกใช่ไหมคุณผู้ชม ก็ใช่นะครับเป็นตาที่หกตอนนี้เราอยู่อันดับที่สิบห้าเลย ถือว่าเยี่ยมเลยนะ เราเจอบ้านสิบเอ็ดนะที่เป็นบ้านรีบขึ้นบ้านนะครับแล้วก็เป็นบ้านต่อต้านสองดาวนะครับเอ้ยสามดาวนะครับตรงกลางก็ ไว้อย่างหนักเลยนะครับฉะนั้นเราต้องยิงเครื่องกวาดอากาศคุณผู้ชม ก็จะหาโซนเข้าไปนะครับเพื่อยิงเครื่องกวาดอากาศ แก้วว่าเรายิงไปด้านล่างเข้าไปนะครับน่าจะได้นะ ก็จะปล่อยควีนลงไป แบบนี้เลยไม่โดนคุณผู้ชม แก้วนี่กากจริง เอาใช้ลาวาลงไปนะครับตามด้วยมังกร บอลลูน ไม่ค่อยอยากปล่อยเรือเหาะเลยคุณผู้ชมมันจะเข้าไปยากนั่นเอง เราเก็บแช่ไว้ใช้กับควีนดีไหม โอเคเจอทอร์นาโดด้วยคุณผู้ชม โดนดักเต็มที่เลยนะครับแก้วนี่อย่างไก่เลยมาให้เขาโจมตีเนาะเราแช่ไป เราใช้น้ำยาโคลนลงไป ปล่อยยาบ้าลงไปนะครับโจมตีแก่นกลาง โอเค ก็จะโจมตีได้นะครับแก้วลืมปล่อยเจ้าชาย เจ้าชายนะครับแก้วปล่อยลงไป ด้านขวาละกันคุณผู้ชมด้านขวาน่าจะมีหลายตัวนะที่เหลืออยู่ แล้วก็จะเข้าไป อ้าวลืมตรงนี้ด้วยโอเคมังกรไป เราจะไปต่อนะครับก็จะเข้าไปด้านบน ป้อมภูเขาอัปเกรดอย่างตันเลยคุณผู้ชม ก็จะอยู่ด้านบนกัน เจ้าชายของเราพยายามที่จะเข้าไปนะครับแล้วก็จะโจมตี มังกรเป็นตัวแทงให้เจ้าชายนะครับถ้าไม่ไหวแก้วจะใช้ หุ่นเชิดลูกสมุนมานะครับโอเค เราเกือบไม่ไหวคุณผู้ชมกำแพงเห็นจะกากๆอย่างนี้นะคุณผู้ชมแต่บ้านตียากมากเลยแก้วโดนดักทุกจุดเลยนะครับตั้งแต่เครื่องกวาดอากาศนะครับแล้วก็ทางฝั่งของทอร์นาโดนะครับแก้วโดนดักหมดเลย เจ้าชายแก้วเกือบแทบไม่ตายนะครับไว้เช็คกับป้อมพูด้านล่าง เพราะว่าน่าจะแสบนะดู โอเคปฏิกิริยาแก้วจะได้สามดาวไหมแก้วเหลือเจ้าชายตัวเดียว ป้อมพูยิงมาไหม ยังเนาะ โอเค เราใช้ทำไม่ตายเลย หุ่นเชิดลูกสมุนก็จะเป็นตัวแทง ถ้ามีลูกโป่งสีดำนี่แก้วหวั่นใจเลยนะผู้ชม เราได้มา เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เกือบไม่รอดเห็นบ้านอย่างนี้นะผู้ชม โดนดักเต็มที่เลย และเป็นจุดดักที่ง่ายๆเลยนะครับคือเขาจะดักด้านขวากัน โอเค เราไปต่อนะครับก็ยังไม่พลาดคุณผู้ชมเราไปตาที่เจ็ดกันนะครับตอนนี้ก็อยู่อันดับที่สิบสอง ป่ะไปลุยกัน เราจะเข้าไปนะครับแก้มองว่าเราเข้าด้านล่างดีกว่านะครับเพราะว่ามี ผู้กล้านั่นเองแล้วก็ทางฝั่งของเครื่องกวาดอากาศนะครับเป่าเข้าหากันแก้วไม่ค่อยชอบเลยนะครับฉะนั้นแก้วจะปล่อยควีนไปด้านขวา แล้วก็จะยิงไปที่มอต้า ได้เครื่องกวาดอากาศมานะครับแล้วเราก็จะเข้ากันแก้วเข้าด้านล่างแล้วกันนะเข้าแบบแปลกๆคุณผู้ชม เราปล่อยลาวาลงไปก่อนตามด้วยมังกร บอลลูนเรือเหาะเจ้าชาย เราใช้ยาแช่ลงไปได้คุณผู้ชม เราจะเข้าไปนะครับใช้น้ำยาโคลน แก้วปล่อยน้ำยาโคลนลงไปนะครับด้านบนไปที่ป้อมอินทรี ยาบ้า มีทอร์นาโดด้วยคุณผู้ชม เราใช้แช่ลงไปได้ มันคุ้มไหมเนี่ยคุณผู้ชม ไปต่อคุณผู้ชม เราจะไปต่อนะครับแก้วไม่ได้แช่นะคุณผู้ชมเพราะคิดว่าแช่ก็น่าจะไม่ได้ป้อมสารวาเนาะ เล่นขวานครับควีนเข้าไปแก้วแช่ให้ควีนละกัน โอเคควีนต้องยิงกำแพงเนาะเพราะว่าอาวุธห่างจากกำแพงสี่ช่อง เจ้าชายไปด้านซ้ายนะครับแล้วก็จะขึ้นไปด้านบนเจ้าชายจะไปนะครับมังกรด้านซ้ายค่อยๆโอบไปด้านบนนะครับแต่ว่าเจ้าชายตายลงไปนะครับอย่าบอกนะว่าแก้วได้สองดาว ไม่นะคุณผู้ชม แก้วอยากได้สามดาว ได้ปัมพูไหม ได้ปัมพูมานะครับแต่ว่าเราเหลือฐานไม่มากคุณผู้ชม มังกรตายลงไปแล้ว หุ่นเชิดลูกสมุนก็จะตายลงไปแล้ว เรามียักษ์ใหญ่ใจแอนเลือดเยอะอยู่แต่เจ้าชายนะครับตายลงไป เฮ้ย ไหวไหมเนี่ย ยักษ์ใหญ่ไป แล้วเหลือมังกรน่าจะสี่ตัวคุณผู้ชมอยู่ด้านบน มาเป็นกำลังใจให้แก้วกันครับว่าแก้วจะคว้าสามดาวได้หรือไม่ ยักษ์ใหญ่ใจแอนครับบ้าไอ้คุ้มข้างแล้วนะครับก็จะโจมตีแรงขึ้น มังกร มังกรไม่ลงมาเลยผู้ชมโจมตีด้านข้างอยู่เนาะ ก็จะเข้าไปนะครับแกคิดว่าเราได้สามดาว ยักษ์ใหญ่ใจแอน เอ็ม วี พี คุณผู้ชม ก็จะเข้าไปทุบด้านในและโจมตีกับเสาลาวา แล้วก็ได้มา เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เกือบไม่รอดครับทำใจหายเลย ก็ใจหายจะคว่ำไปเลย โอเค แล้วก็จะ ไปต่อนะครับกับการ โจมตีในไม้สุดท้ายนะครับตอนนี้เราอยู่อันดับที่เจ็ดเลย มาดูกันว่าจะได้สามดาวไหมและจะจบอันดับที่เท่าไหร่ เราเจอบ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านทรงนิยมเลยนะ เราก็จะเข้าไปนะครับเราเข้าจากทางด้านด้านล่างก็ได้ด้านบนก็ได้นะครับเราใช้ควีนยิงเครื่องกวาดอากาศก่อนนะครับเพราะมันเป่าเข้าหากัน เรายิงไปด้านซ้ายนะครับ ได้ด้านซ้ายฉะนั้นเราเข้าด้านบน แก้วปล่อยลาวาลงไปนะครับเอียงๆหน่อย แล้วปล่อยมังกร เรือเหาะเจ้าชาย นั่นไงมีทอร์นาโดด้วยคุณผู้ชม เป็นตามสเต็ปเลยเนาะเราแช่ไปที่ควีน เราใช้มายาคูณครับเป็นตัว ไอ แบบนี้เลย ก็จะโจมตีได้นะครับแก้วคิดว่ายาบ้านะครับแก้วเก็บไว้ก่อน อ่ะแก้วเก็บใช้กับมังกรละกันก็ใช้ด้านบนเลย ด้านขวาไม่ต้องปล่อยมันไปลงเนาะเฮ้ยอย่าบอกนะดาวเดียวเนี่ยนะบ้านแยกเดียวอยู่ตรงกลาง เราจะเข้าไปได้ไหมควีนอยู่ด้านล่างนะครับก็จะตายลงไป ด้านบนครับมังกรจะลงมา แล้วก็จะลงไปด้านล่างกัน โอเค เราก็จะลงไปด้านล่างครับ แล้วก็เรือทหารเยอะเลย แข่งกับเวลานะครับว่าจะทำได้ไวเท่าไหร่ ยิ่งใช้เวลาน้อยที่สุดนะครับยิ่งดี โอเค แล้วก็เข้าไปด้านบน แล้วก็จะคว้าสามดาวมาได้นะครับเราก็จะตีสามดาวได้ทุกตาเลยนะครับและเราเจอแต่บ้านสิบเอ็ดนะผู้ชมเป็นบทพิสูจน์ครับว่าสูตรนี้บ้านสิบสามารถตีบ้านสิบเอ็ดสามดาวได้ทุกตาโดยใช้สูตรมังกรโคนบอลลูนสูตรที่แก้วภูมิใจนำเสนอนะครับเรามาดูอันดับกัน ก็แก้วเห็นแล้วนะครับนี่เลยแก้วตีไปได้ สามดาวทุกตานะครับแปดตาได้สามดาวหมดเลยส่วนมีคนมาตีแก้วนะครับก็ แตกไปหนึ่งตานะครับแล้วก็ได้สองดาว เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับยังกันได้ โอเค เราดูกระดานผู้นำกัน ตอนนี้แก้วอยู่อันดับที่สี่เลยนะครับก็จะเห็นว่าอันดับหนึ่งนะครับเขาตีได้สามดาวนะครับแล้วก็ป้องกัน แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับใช้เวลาหนึ่งนาทีห้าสิบสี่วินาที อันดับสองครับ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ เอ้ย สองจุดหก ดาวนะครับแต่ว่าเปอร์เซ็นต์นะโดนตีค่อนข้างน้อยนะครับเขากันได้ดีเลย แล้วก็อันดับสามครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เสียเสียเยอะเหมือนกันพอๆแก้วเลย แก้วเสีย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็จากประมาณนี้เลยนะครับแต่จากที่ดูนะครับแก้วตีค่อนข้างไว ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าแก้วจะติด top ทั้งหมดกี่อันดับ ยี่สิบห้าอันดับไหม ใช่นะครับยี่สิบห้าอันดับแล้วได้เลื่อนลีกไปยังลีกต่อไปนะครับเป็นลีกอะไรเอ่ยเป็นลีกพุทธนูแปดหรือเปล่ายังไงก็มาลุ้นกันนะครับว่าแก้วจะได้เลื่อนลีกหรือไม่ แล้วคุณผู้ชมนะครับเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้อยู่ลีกอะไรนะครับแล้วก็ได้เลื่อนลีกหรือไม่นะครับเจอบ้านยากบ้านง่ายก็สามารถที่จะมาร่วมพูดคุยกันได้นะครับวันนี้แก้วก็นำมาฝากไว้นะครับอยากดูบ้านไหนเดี๋ยวแก้วสอนตีบ้านไหนนะครับอยากดูสูตรอะไรก็คอมเมนต์มานะครับอันไหนที่แก้วทำได้แก้วจะทำให้ชมกันนะครับวันนี้แก้วต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ